พบกับผม Toze Channel ครับกับ โต๊ดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Domino's pizza 1450 สาขาบางซ่อน คนเดินไม่ผ่านนาทีนะ <laughs> ผมก็รอเขาเดินผ่านไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคนี่ครับพิซซ่าอันดับหนึ่งจากอเมริกา นะครับมีออกแบบด้วย นะครับผม ออกแบบคือไม่ใช่การออกแบบอะไรแต่หมายถึงผู้หญิงก็ชื่อออกแบบ นะครับ นี่โอ้โห พิซซ่าเน้นๆครับถาดใหญ่299 บาท Open ครับ now serving นะครับผมอ่ะโอเคพร้อมแล้วเข้ามาเลยครับยินดีต้อนรับ อันนี้ก็ได้ใช่ไหม นะครับถาดนี้ครับตกแต่งสวยมากครับก็จะมี hand toss pizza นะครับ มันมีของกินด้วยนะ garlic parmesan bite แล้วก็ Cinna bite ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับยังมีอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบรับประทาน ตรงนี้เนาะแล้วก็ order here นี่ครับ เป็นโดมิโนนะครับผม แล้วก็มุมนี้สวยมากครับ เรียงสีเลย นะครับผม เด้งขึ้นไปเลยชึบเลย นี่ครับ อันนี้เลยลงมาด้านนี้เลยนะเนี่ยสวยเลย ใช่ครับ สวยเลยครับเด้งกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ปึ๊บเลย <laughs> โอเคได้ทีนี้เข้ามาด้านในครับจะมี say cheese ใช่ไหม นี่ครับ say cheese พอมุมนี้ก็จะแคบๆหน่อย นะครับ สวยสวย สีสดชอบ นะครับแล้วก็ด้านนี้ครับรูปพิซซ่าเลยนะ ใช่ สวยมากๆแล้วก็ถึงห้องน้ำ โอ้สุดร้านเลยนะครับผม Women กับ men นะครับนี่คือ Domino's pizza สาขาบางซ่อน นะครับผมถ้าสนใจก็ลองแวะมาใช้บริการกันได้ครับที่นี่ อากาศแตกต่างจากข้างนอกโดยสิ้นเชิงครับข้างนอกร้อนมากๆข้างในเย็นสบายๆนะครับเรามาพบกับผมได้ใหม่ นะครับ ยังไม่หมดเวลาไม่เวลายังมีช่วงหน้าอีกช่วงหนึ่งแล้วช่วงที่2ช่วงนี้พักสักครู่ครับ